สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ครับทุกผู้ทุกคนครับ เอาคนบ้านๆ มื้อนี้พามาเลาะมาชม โรงงานเอี่ยมปักธงชัยครับ อยู่ปักธงชัยครับ โคราช บ้านเอง โรงแป้งครับ มื้อนี้ก็สิได้เข้าแต่เช้าอยู่ดอกครับ มาเจอกันอีกแล้ว ไอ้หัวม่วง วิกเตอร์ครับ 3CC มื้อนี้ปล่อยไปหลายแล้วครับเนี่ย อันนี้มาแถวใหม่ เป็นแถวใหม่ครับ รอบต่อไปครับ รถขอนแก่น กระบะยักษ์พี่น้องเอ้ย บะไหม เบิ่งกระบะขนาดนู้นบักใหญ่นะ กว้าง มื้อนี้ปล่อยแต่เช้าอยู่ 8 โมงครึ่ง 8 โมงกว่าเข้าไปสองแถวสามแถวแล้ว รอบต่อไปอาจสิได้เข้าไปครับ อย่าเบิ่งฝาท้ายรุ่นใหม่พี่น้อง ไล่เบา <laughs> ไล่เบา นี่ครับ คันดีตั้งพวงมาลัยมื้อนั้น เที่ยงแล้วท่าน โอ้ย คุณพี่น้อง รถสระแก้ว งามบ่ เบิ่งกระบะเพิ่นดู เบิ่งหม่องฝุ่นครับ จัดเต็ม รถหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ เป็นไง รถผู้กองตัวนี้ อันนี้รถผู้กองมันบ่ สองดาว <laughs> คุณ โอ้ งามแท้วะ ผีเสื้อ นี่ สุดหล่อของเรา 320 ครับ โอ้ หุ่นงามเพียง นี่รถไฟอึ่งวะนี่ ขึ้นมาแต่ไสวะ รถทีมงานหนองบัวแดง รถทีมงานหนองบัวแดง เอาโหลดตะอึ่งไปใส่อยู่ใส่มาโหลด
เนี่ย
ฮะ
ไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เอาโหลด ตะอึ่งไปใส่ใส่มา
แต่อุดรบ่
ฮะ
อุดรโอ้สะ
มันผู้ใด
มันเสียวัดตรงไรอะวัดจะเรียกว่ามาหารถไปให้ไปใส่ให้มันดีจะวางแล้วแกเลยไปใส่
โอ้ เนี่ยเราจอดอยู่หัน
ไปอุดร
แล้วก็
ไปใส่มันอุดรดิ
มีตัดต่อบ่
ฮะ
มีตัดต่อบ่เนี่ย
บ่ถ่ายยาวเลย8 นาที
ใส่มาตั้งแต่
ฮะ
ใส่มาตั้งแต่ที่หนึ่ง
รถขายมาแล้วที่ผู้ซื้ออยู่ไหนจะที่จะขอว่า
นี่ยัง
ว่ามันเห็นว่าเขาใช้รูปรถมันลงรถจอดเต็มบางแรก ผู้ขายมาแล้วที่ผู้ซื้ออยู่ไหนแล้ว
อันนี้เขาเจ้ามาตั้งใหม่ดิมาใหม่ดิ
บ่รู้เลยเงี้ยหรอมั้ง
ปล่อยไปยักคันมาบ่หัน
แม่นเดี๋ยวนี้สั่งไหน ว่าไปหา
โอ้ยไปอัน ว่าสิแขนปีนอนกัน แมงวันก็หลายพุ่นเว้ย เจ็บคอบ่เซาว่านอนตอน โอ้
ตกรถเจ๊
บ่มัน จักเป็นเส้นเป็นเอ็นอยู่นี่ ไปพี่น้องพาเลาะเบิ่งรถเป็นไดพวงมาลัย
ใครเอาเขา
บัดนี้สิซื้อแต่ล้มดิถ้าไปเบิ่งพี่น้องคันนี้ล่ะ ติดตามต่อเฮา โอ้ยางไหมโจโจแท้ยางไหม รถน้องเขาเองครับ ซื้อมือสองมาสภาพ
เปิดเบิ่ง
เดี๋ยวเลย ตรงนี้วะ
เท่านั้น
โอ้จังสีแหมนี่ครับตั้งไม่เมื่อนั้น ขอทายอยู่ เห็นแล้วแต่ว่าขี้ฝุ่นหลายโพดแล้วสั่นเจ้าของรถว่า เขาบ่ปัดเนาะมันก็หลายตัว
มอง
เหลี่ยมแต่ข้างนอก <laughs> เหลี่ยมแต่ทั้งนอก เงาตาแตกเลยทั้งนอก โอ้รถยังอีกหลายอยู่ครับผมรถมาใหม่หลายเติบอยู่ผม อันนั้นมาแต่โรงงานเป็นรถใหญ่ครับ รถใหญ่มา ใหญ่ รถ ใหญ่มาแต่ บัวใหญ่ พาเลาะเบิ่งครับมีแต่36ไว้ต่อยพี่น้องเอ้ย บ่ว่าเก่าว่าใหม่ โอ้มาอีกแล้วพอกันอีกแล้ว โอ้ก็ได้มือละเที่ยวละเที่ยวแท้ มันหลายอยู่เตี่ย เตี่ย แล่นอยากคัน
สามคันครับ
โอ้ได้ออกผู้ละเที่ยวเลยมือละคันเลยแมันบ่โอ้ ออกผู้ละเที่ยวละเที่ยว มันหลายเติบอยู่ต้นเอามาแต่ใส่ยม
มันแหกนะครับ
มันแฮดคือกันแม่นบ่
ไม่เจ็บตัว
โอ้ร้านเตียโจเตี่ยโอ้ โอ้มันเรากับเขาดีกันเว้ย
ครับ
คือราคาเดียวกันละอยู่ใกล้กันปะนะ
แค่บอมบ่
ฮะ
แค่บอมสิ
บ่ของทนาย
นะ
ทนายหมู
กันแล้วครับ
เอออยู่บ้าน อิหยังอัน บ้านหนองป้องคือบ้านหยังก็เคิน เออ ใกล้ๆกันละกับร้านเสียโจรน่ะ คนละโซน มาทางเดียวกัน ออกมาแล้วครับชุดแรก ชุดแรกออกมาแล้ว สวนน้องออกไปกิน เบล เบลเขาออกไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นเนาะมองตัวว่าแม่ก้อนที่ฮอดตาสั่งมาดิ
แม่น9 บาท เจ็บ
มันเขียนว่าเป่าปากกันติ
บ่มันเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวมันจะมีป้าบัวแหมมองป้าบัวได้เห็นบ่อยู่ซ้ายมือน่ะ
ก้อนที่ฮอดตาสั่ง
แม่นก่อนฮอดนั่นครับก่อนฮอดตาสั่ง ก่อนตาสั่งไก่เติบอยู่
ก่อนที่ไปเข้าสี่เลนบ่เฮ้ยมันอยู่สี่เลนแล้วอยู่แปดเลนแล้ว
สี่เลนเป็นแปดสี่
เลยลอดใต้สะพานไป ยังมาทันได้รอด ทันได้รอดฮอดหมองตาสั่งบ่วะ
มันจะเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวไอ้ ไก่บุฟเฟ่
อืม
69 บาท
โอ้ก๋วยเตี๋ยวไก่
แม่นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่แล้วก็มีของมันไก่เจ้ากินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ได้ถ้วยหนึงกับ ไอ้ข้าวมันไก่ถ้วยหนึงกินได้ด้วยกัน กินสองถ้วยก็ได้
เอาคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ พบกันใหม่ บ๊ายบายครับผม ฝากติดตามนะครับ คนบ้านๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ